นะคะมีการปาฐกถาในช่วงเช้านะคะรวมไปถึงมีความคืบหน้าเรื่องของการสัมมนาและก็การพูดคุยหารือกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะไปติดตามรายงานสดบรรยากาศของงานขณะนี้นะคะจากคุณอ๋อยอังคนางค่ะ เชิญค่ะ
กลับมาที่งาน Opportunity Thailand นะคะซึ่งล่าสุดค่ะในส่วนของการเสวนาในภาคธุรกิจนั้นได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะโดยภาพรวมค่ะนักธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาตินั้นก็มีความเชื่อมั่นในนโยบายของรัฐบาลนะคะที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ Thailand 4.0 ทุกภาคส่วนบอกว่าพร้อมที่จะมีการปรับตัวเข้าสู่ยุค 4.0 ด้วยและเชื่อมั่นว่าประเทศไทยของเราสามารถที่จะเข้าสู่ยุค 4.0 ได้ไม่ยากค่ะโดยก่อนที่จะเริ่มต้นหัวข้อในการเสวนานั้นนะคะในส่วนของท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะคุณสุวิทย์เมสินทรีย์ค่ะท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะแล้วก็ได้กล่าวบนเวทีด้วยค่ะท่านบอกว่าในขณะนี้ประเทศไทยของเรากำลังพลิกโฉมนะคะด้วยการขับเคลื่อนเข้าสู่ยุค Thailand 4.0 และรัฐบาลก็เร่งพัฒนาทั้งด้านของคนและก็เทคโนโลยีค่ะตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีรวมถึงการปฏิรูประบบราชการและก็กฎหมายต่างๆให้เอื้อต่อการลงทุนของเอกชนแล้วก็รวมถึงนักลงทุนต่างชาติด้วยโดยเป้าหมายก็เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการลงทุนของอาเซียนนะคะหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกไปเป็นการอภิปรายของผู้บริหารระดับสูงจากภาคเอกชนค่ะในหัวข้อสร้างประเทศไทย 4.0 ให้เป็นจริงได้อย่างไรนะคะซึ่งก็มีผู้ร่วมเป็นวิทยากร 5 ท่านด้วยกันเริ่มจากคุณธนินท์ เจียรวนนท์ค่ะประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ CP ท่านบอกว่าประเทศไทยของเรามีผู้นำที่เข้าใจอุตสาหกรรม 4.0 อย่างลึกซึ้งขณะนี้อุตสาหกรรมไทยเข้าสู่ยุค 4.0 ค่ะทั้งภาคการเกษตรและยานยนต์โดยเฉพาะภาคการเกษตรนั้นมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยทันกับยุค 4.0 นะคะซึ่งไทยของเรามีภูมิประเทศที่เหมาะสมในการทำการเกษตรเพราะว่าสามารถปลูกได้ทั้งข้าวและก็ผลไม้ส่งออกไปทั่วโลกค่ะเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรม 4.0 กับทฤษฎี 3 สูง 1 ต่ำด้วยนะคะนั่นก็คือการที่ต้องมีผลผลิตสูงประสิทธิภาพสูงมูลค่าสูงและต้นทุนต่ำนั่นเองค่ะโดยต้องการให้ภาครัฐเร่งแก้กฎหมายผังเมืองเพื่อให้มีการแบ่งโซนที่เหมาะสมชัดเจนเพื่อให้การพัฒนาภาคการเกษตรของไทยนั้นสอดรับกับนโยบายประเทศไทย 4.0 ไปฟังเสียงคุณธนินท์ เจียรวนนท์ค่ะ
รัฐบาลประเทศไทยในปัจจุบันนี้นี่วันนี้ เข้าใจ ก้าวทันกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง วันนี้ ยุค 4.0 เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้แหละครับ ถ้าประเทศไทยมีผู้นำเข้าใจ นะจะนำประเทศไทยเข้าสู่ 4.0 เนี่ยก็ไม่ได้ช้ากันไปนะครับอยู่ในเส้นทางที่ แข่งขัน ใน เริ่มต้นด้วยกันฮะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบถ้ารัฐบาลเข้าใจนะเข้าสู่ 4.0 เนี่ย3สูง1ต่ำ3สูง1ต่ำคือลงทุนสูง ประสิทธิภาพสูง คุณภาพสูงต้นทุนเลยต่ำ อย่าไปเข้าใจผิดนะ 4.0 เนี่ยจะทำให้มนุษย์เนี่ยหรือเกษตรกรเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ผลผิดต่างๆเนี่ยจะได้ มากขึ้นเป็นทวีคูณนะ และคุณภาพก็ดีขึ้น แต่ สุดท้ายต้องเข้าใจเรื่องโลจิสติก และกฎหมายของรัฐบาลในเรื่องการเกษตร และผังเมืองที่จะวางนี่ครับ ต้องวางให้ถูกต้องนะ ไม่ใช่ว่าสีม่วงแล้วก็อุตสาหกรรมไปอยู่ในสีม่วงแต่หารู้ไหมว่าเกษตรอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมต้องอยู่ที่พื้นที่ ไม่ต้องขนเป็น100 กิโล200 กิโล300 กิโลทำให้ถนนก็เสียหายทำให้รถก็ติดต้นทุนก็สูง นะครับ
ส่วนทางด้านของคุณการตระกูลหุ่นนะคะกรรมการบริหารเครือ SCG ก็บอกว่าองค์ความรู้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับประเทศไทยค่ะที่ผ่านมาไทยนั้นลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาหรือว่า R&D เพียงแค่ร้อยละ 0.2 ของ GDP มาหลายปีนะคะแม้ว่าล่าสุดจะปรับขึ้นมาเป็น 0.48% ของ GDP คิดเป็นมูลค่า 7-8 หมื่นล้านบาทแต่ว่าถ้าเกิดไปเทียบกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3-4% ของ GDP ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนของเอกชนนะคะและซื้องานวิจัยจากต่างประเทศปีละ 200,000 ล้านบาททีเดียวซึ่งทาง SCG ในขณะนี้ก็มุ่งพัฒนาการวิจัยอย่างต่อเนื่องซึ่งอยากจะให้บริษัทขนาดใหญ่นะคะหันมาเน้นลงทุนในงานวิจัยมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนผู้บริหารจากต่างชาตินะคะทางด้านของคุณปีแอร์จัฟไฟค่ะผู้บริหารจาก Airbus Group นะคะก็มองว่าประเทศไทยนั้นเดินมาถูกทางในการที่จะเร่งพัฒนาดิจิทัลเทคโนโลยีค่ะเพราะว่าสามารถนำมาใช้ในการลดต้นทุนและเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจถึง 30% Airbus นั้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็การสร้าง Big Data นะคะหากว่าไทยสามารถพัฒนาได้จริงจังก็เชื่อว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในอีก10 ปีข้างหน้าและจะเป็นประเทศที่น่าสนใจในการลงทุนนะคะส่วนทางฝั่งของนักลงทุนญี่ปุ่นนะคะงานนี้มากันหลายท่านเลยทีเดียวค่ะทางด้านของนายคาโอรุคุราชิมะนะคะซึ่งเป็นผู้บริหารจากบริษัทอายิโนโมโตะโคอิงประเทศญี่ปุ่น ยอมรับเลยว่านโยบายภาครัฐในการขับเคลื่อนธุรกิจ ผ่านการพัฒนาเทคโนโลยี การค้นคว้าวิจัยและสร้างมูลค่าเพิ่มทางภาคการเกษตรนั้น เดินมาถูกทางแต่ว่าต้องการให้ภาครัฐค่ะ สนับสนุนและก็ส่งเสริมสุขภาพรวมถึงโภชนาการอย่างจริงจังมากขึ้นในระดับโลกนะคะอายิโนโมโตะผู้บริหารท่านมีการเชิญนักลงทุนต่างชาติด้วย ชวนมาบอกว่าให้มาลงทุนในประเทศไทยด้วยค่ะ ส่วนปิดท้ายอีกท่านหนึ่งนะคะ นางจอยแทนค่ะ ซึ่งเป็นผู้บริหารจากหัวเว่ยนะคะ ก็บอกว่ามองว่าเมืองไทยนั้นยังมีศักยภาพในการลงทุนด้านไอทีอีกมากค่ะ เพราะว่าในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยจะมีการใช้ถึงประมาณ 1% ของ GDP แต่ไทยใช้ไปประมาณ 1.9% ของ GDP และไทยกำลังมุ่งหน้าพัฒนาไอทีมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นการสร้าง Data Center นะคะ จึงเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าสนใจในการลงทุน พร้อมกับแนะนำให้ไทยพัฒนาการศึกษาควบคู่กันไปด้วย โดยหัวเว่ยนั้นนะคะเขาก็บอกว่าตัวเขาเองทุ่มงบวิจัยและพัฒนามากถึง 45% ของรายได้ ผลที่ได้กลับมา จากการลงทุนด้าน R&D ของหัวเว่ยก็บอกว่าได้ผลคุ้มค่ากับการลงทุนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นนะคะสำหรับบริษัทยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นจากไทยหรือว่าต่างชาติที่มองถึงนโยบาย Thailand 4.0 ของรัฐบาลนะคะว่าเดินมาถูกทางแล้วและทุกภาคส่วนก็มีความมั่นใจค่ะว่าประเทศไทยสามารถที่จะเข้าสู่ยุค Thailand 4.0 ได้ ในงานนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเวทีสัมมนาระดับนานาชาตินะคะ เพราะว่ามีนักธุรกิจจากหลากหลายประเทศนั้นเข้ามาร่วมฟังค่ะ และมีจำนวนผู้เข้าฟังมากถึง 3,000 คนนะคะ ซึ่งนอกจากเวทีใหญ่แล้วก็จะมีเวทีย่อยๆ ค่ะ ที่จะมีการพูดถึงอุตสาหกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องของหุ่นยนต์ การแพทย์นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของอากาศยานต่างๆ ซึ่งทุกๆหัวข้อก็ล้วนแล้วแต่มีการนำเสนอนะคะว่าจะเดินหน้าเข้าสู่ Thailand 4.0 ได้อย่างไร ทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของการเสวนาในช่วงบ่ายสำหรับงาน Opportunity Thailand ที่เมืองทองธานีค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ครับได้ครับขอบคุณมากครับคุณอ๋อยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยู่เช้า